สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่อ๋อจะมาแนะนำวิธีการ Connect Wi-Fi อาของตัว Canon EOS หก ดี นะครับกับตัว Smartphone นะครับ อันนี้จะเป็นแบบวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราเลือกที่เมนูตรงนี้ จากนั้นนะครับก็เลื่อนไปที่ setting อันดับที่ สาม นะครับ ที่เป็นรูปประแจเลื่อนนะครับ อันดับที่ สาม แล้วก็เลือก Wi-Fi กดให้มัน enable ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะเข้าไป setting ที่ Wi-Fi function ปึ้งนะครับอ่าตอนแรกเนี่ยเราจะต้องตั้งชื่อตัว EOS หก ดี ก่อนนะครับ ก็เพราะว่า EOS หก ดี เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ Wi-Fi station อันหนึงนะครับ เป็น Wi-Fi device อันหนึง เราก็กดโอเค เพื่อที่จะตั้งชื่อเวลาที่จะเอามา Smartphone มา connect เนี่ยนะครับ ก็จะได้ทราบว่าเนี่ยเราจะ connect กับอะไรนะครับ อันนี้พี่เอาตั้งชื่อเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น หก ดี ปึ้งนะครับ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ แต่ว่าก็คือให้มันสื่อความหมายหน่อยนะครับ ถ้ามี หก ดี อย่างนี้แล้วเกิดมันมี หก ดี อีกมันก็คงจะในในวงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเชื่อมผิดเชื่อมถูกนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อ อันนี้พี่เอาง่ายๆ เพราะว่าพี่เอามีอยู่ตัวเดียวนะครับ กดเมนูเพื่อยืนยัน อ่า แล้วก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกล้องของเราเนี่ยเป็น Wi-Fi station ชื่อ หก ดี แล้วนะครับ ต่อมาเราเลือก connect to smartphone ตอนนี้มาดูนิดหนึ่งนะครับ มันจะมี Camera Access Point Mode กับ Infrastructure Mode หมายความว่ายังไงนะครับ Camera Access Point Mode ก็คือว่าต่อตรงเลยนะครับ ระหว่าง Smartphone กับตัว หก ดี ของเรา ถ้าเป็น Infrastructure เนี่ยก็จะต่อผ่านพวก Wi-Fi router ในบ้าน หรือว่าในที่ทำงานออฟฟิศอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เอาแบบแรกก่อน จึงกดโอเค อืม ต่อมาก็เป็น Network Setting นะครับ จะเป็น Manual ก็ได้นะครับ Easy Connection ก็ได้ อันนี้เราเป็น Easy Connection แล้วกันนะครับ ให้ หก ดี เนี่ยจัดการพวก password อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เอส เอส ไอ ดี ของเราเห็นไหมครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า หก ดี ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ password key มาเป็น หนึ่ง แปด ห้า หก สาม เก้า แปด เจ็ด นะครับ เราต้องเข้าไปที่ Smartphone นะครับ แล้วก็ไป setting Wi-Fi นะครับถ้าเป็น Android ก็ต้องดูที่ setting เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราเลือกตรงนี้เห็นไหมครับ หก ดี มาแล้วเรา connect ไว้เลย จึงเลือกคือ หนึ่ง แปด ห้า หก สาม เก้า แปด เจ็ด นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะตั้งรหัสเองได้ ถ้าเมื่อกี้เราเลือก manual เมื่อกี้เราเลือก easy มันก็เลยทำให้เราเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะ manual ก็ได้อ่ะทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เรา start app ในตัวหน้าจอของ หก ดี เนี่ยนะครับ เราก็ไปเอา EOS Remote App เนี่ยที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับ มา start ขึ้นมา แล้วก็เลือก Camera Connection จึ๊บอ่ารอสักพักหนึ่งนะครับ ตัว EOS หก ดี ก็จะขึ้นมา เราก็ pairing มันนะครับตึ๊บนะกด pairing พอกด pairing ปุ๊บ ตัว หก ดี หน้าต่างเปลี่ยนมาอีกแล้วนะครับ บอกว่าเนี่ยตอนนี้นะมี Smartphone ชื่อ How How iPhone เห็นไหมครับ จะเข้ามา access เรากดโอเคไหมก็กดโอเค ปึ้งนะตอนนี้หยุดไปนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอสิ่งที่เรา set up มาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมมันเยอะเนาะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ต้องมาเซตอย่างนี้ทุกครั้งหรือเปล่าเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถ save ไอ้ setting ตัวนี้ไว้ได้นะครับ โดยการที่ mem ชื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ mem ข้อมูลเอาไว้ อันนี้พี่เหาไม่เซตชื่อนะครับ เอาแบบชื่อว่าเซตหนึ่งแล้วกันขี้เกียจพิมพ์นะครับ ถ้าใครอยากจะพิมพ์อะไรก็ตามสะดวกนะครับ เวลา access ครั้งต่อไปก็ใช้เซตหนึ่งนะครับ ทีนี้กดเมนูเพื่อที่จะยืนยันกดโอเค ปึ้ง เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว Smartphone นะครับ ก็สามารถควบคุมตัว หก ดี ได้แล้วนะครับ มาดูนะ เราดู Camera Image Viewing ปึ้ง มันก็จะเข้าไปเรียกรูปนะครับ ในตัว Smartphone เออในตัว หก ดี ขึ้นมา เห็นไหมครับ เนี่ยได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากจะ Remote Shooting ก็ได้นะครับ พอเราเลือก Remote Shooting ตอนนี้ก็จะเป็น Live View Mode เห็นไหมครับ นี่อันนี้มือพี่หาวตืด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 นะ ทั้งสองงานเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยก็ทำงานได้นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นวิธี setup นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกจากตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่เมนูนะฮะ แล้วก็เลือก Wi-Fi Function จากนั้นก็กด Exit จึงตอนนี้เราก็ออกไปแล้วนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว Smartphone แล้ว ถ้าเราอยากจะเชื่อมต่ออีกนะครับ ต่อไปอ่าลองเริ่มตั้งแต่เมนูเลยนะครับ ง่ายๆ เราก็เข้ามาที่นี่อ่าอันนี้ disable มันก่อน ต่อมาเราเลือก enable ก่อนนะครับ เลือก Wi-Fi function แล้วก็เลือกตัว Smartphone แล้วก็เห็นไหมครับ ไอตัวเซตหนึ่งที่เราเซตมาทั้งหมดเนี่ย มันมาละ เราก็เลือก connect อ่ากดโอเค มันเซตได้หลายเซตนะครับ เนี่ยเรียบร้อยละ เราก็มาเลือกตัว Camera Connection มันจะไปหาตัว หก ดี ก่อนนะครับ สักพักหนึ่งนะ มันจำได้แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นตัว Camera ขึ้นมานะครับ อ่า มาละ เราก็ไม่มีอะไร เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ pair ได้เลยอ่าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องไปใส่รหัสอะไรให้วุ่นวายอีกแล้ว แค่นี้เองนะครับ มันก็จะ connect แบบ automatic ปึ้ง อ่า ทีนี้พี่หาวสอนอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลบข้อมูลไอ้ที่เราเซตหนึ่งเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ Wi-Fi function ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ exit ก่อนนะครับ แล้วกดโอเค พอได้แล้วนะครับ ให้เรากด info ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันบอกว่าให้เรากด info มันก็จะมี clear Wi-Fi setting นะครับ หรือจะ edit nickname ก็ได้นะครับ อันนั้นก็คือเปลี่ยนชื่อไป แต่อันนี้เราเปลี่ยน clear Wi-Fi setting เราก็กด clear Wi-Fi setting กดโอเค ไอตัวเซตหนึ่งที่เรา connect เอาไว้นั่นนะครับ ก็จะหายไปทั้งหมดก็ต้องมาเริ่มทำกันใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ อาจจะดูซับซ้อนในตอนแรกนะครับ แต่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับ พอทำได้ครั้งแรกเนี่ย ต่อไปเนี่ยก็ connect ผ่านมือถือสบายๆเลยนะครับ เรียก อี โอ เอส Remote App ขึ้นมาแล้วก็นั่งทำงานได้เลย